สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดของจริงไม่พูดเยอะส่องขุมทรัพย์ก้อย อรัชพรทั้งสวยทั้งเก่งแถมขยันมาก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงวัยรุ่นที่โด่งดังและมากความสามารถสำหรับก้อย อรัชพร โภคินภากรหรือที่ใครหลายคนรู้จักในนามยูทูบเบอร์ตลอดระยะเวลา10 ปีที่เธออยู่ในวงการเรียกว่างานไม่เคยขาดเลยทีเดียวและไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปส่องขุมทรัพย์มหาศาลของเธอกันครับหากใครที่เคยตาวาวกับคอนเทนต์รายได้ของเหล่าดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์กันแล้วอาจจะต้องตกตะลึงกับคอนเทนต์รายจ่ายที่เยอะไม่แพ้รายได้เหมือนกันโดยล่าสุดก้อย นัตตี้ ดรีมได้ออกมาเผยรายจ่ายที่ต้องจ่ายไปในแต่ละเดือนซึ่งบอกเลยว่าไม่น้อยเลยโดยเฉพาะก้อยที่จ่ายเดือนละ 1,600,000 บาทพร้อมกับแจกแจงว่าแต่ละเดือนนั้นจ่ายอะไรไปบ้างโดยที่ก้อย อรัชพรเปิดมาด้วยการไปกินข้าวกับนิกกี้ ณฉัตรตั้งแต่การไปกินอาหารญี่ปุ่นที่มีทั้งกุ้งหวานอูนิซึ่งตัวก้อยสั่งอาหารไปหลายอย่างและรับกลับบ้านด้วยทั้งหมด 1,951 บาทและยังมีที่ก้อยไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านประมาณ 1,000 กว่าบาทค่าอาบน้ำน้องหมาไนล่าและอื่นๆนอกจากนี้ก็ยังเผยให้เห็นถึงหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดซึ่งก็คือจ่ายเงินเดือนพ่อแม่และค่าบ้านโดยที่คุณแม่อยู่ในบริษัทของก้อยและก้อยให้เงินเดือนแม่ 50,000 บาทส่วนคุณพ่อต้องให้เงินเป็นรายอาทิตย์เพราะให้คุณพ่อเท่าไรก็หมดไปเท่านั้นเลยโอนเลขกลมๆประมาณ 60,000 บาทส่วนค่าบ้านที่ก้อยไปกู้มาทั้งหมด16 ล้านซึ่งทางคุณแม่ก็ช่วยบริหารเงินโปะบ้านจาก16 ล้านบาทตอนนี้เหลือ8 ล้านบาทก้อยต้องผ่อนเดือนละ 500,000 บาทและตั้งใจให้หมดภายใน2 ปีส่วนเรื่องรถนั้นผ่อนหมดแล้วเหลือแค่ค่าบำรุงรักษาสุดท้ายก้อยมาสรุปว่าคิดเลขกลมๆที่ใช้จ่ายในแต่ละเดือนคือ 1,600,000 บาทโดยที่มีเงิน 900,000 เป็นเงินของนิกกี้ที่ฝากเอาไว้ที่ก้อยเพราะนิกกี้เป็นคนเก็บเงินไม่อยู่เมื่อนิกกี้จะเอาเงินนี้ไปผ่อนบ้านก้อยก็คืนให้จากนั้นเหลือรายจ่ายของก้อยคือ 670,000 บาทคิดเป็นค่าบ้าน 500,000 บาทซึ่งจริงๆสามารถผ่อนขั้นต่ำได้ที่ 40,000 บาทแต่ก้อยเลือกที่จะโปะเพราะพยายามจะไม่เป็นหนี้ส่วนที่เหลือก็ให้คุณพ่อคุณแม่ก้อยใช้จ่ายจริงๆประมาณเดือนละ 50,000 ถึง 60,000 บาทโดยที่หมดไปเยอะคือค่ากินแต่แพงที่สุดคือค่าน้ำมันเพราะก้อยออกให้ทุกคนในบ้านตกอาทิตย์ละหมื่นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ